สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและวันนี้วันที่ห้าธันวาคมนะครับวันพ่อแห่งชาติแล้วนะครับผมแต่แต่พ่อผมยังไม่มานะครับแต่แต่ผมเลยทำงานอยู่นะครับเพราะว่าแต่ผมลืมเอาแล็ปท็อปมานะครับซึ่งก็ใน รูปเก่าๆของผมก็มีนะครับแต่เพราะว่ากับพ่อทั้งปีเลยนะครับในช่วงปีตอนหกสิบก็เหมือนปิดเทอมนะครับผมแต่ว่าก็ก็ทำแบบเหมือนปิดเทอมแล้วแหละครับเพราะว่าเดี๋ยวผมเอารูปมานะครับแต่เพราะว่าเพราะว่าเอาไป ไปเก็บรูปไว้นะครับเพราะว่าในปีหกสิบ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม อย่างนี้นะครับก็ว่ากลับไปจน ปีก่อนนะครับเพราะว่าผมเพิ่งถ่ายมานะครับแต่ว่าแต่ พ่อผมไปถ่ายให้นะครับเพราะว่าแต่เอามือถือผมมานะครับแต่ทีนี้เพราะว่าสมมติว่ากับกราบวันพ่อเนี่ยนะครับเพราะว่าวันที่ห้าวันนี้นะครับผมแต่ ถ้าคิดยังไงนะครับก็ ก็ได้ชื่นชมนะครับเพราะว่าขอให้เป็นเด็กดีนะครับเพราะว่า เพราะว่าทำทำตามพ่อคำสั่งสอนนะครับแต่พอรู้ว่า ก็ว่าผมมีรูปในฮาร์ดฮาร์ดดิสก์พกพานะครับว่า ที่ว่าผมก็รู้ความทรงจำแล้วแหละนะครับว่า ว่าในรัชกาลที่เก้า มัน มันเสียไปแล้วนะครับเพราะว่าแต่แต่ผมแต่ผมก็ไปมาตอนเด็กๆครับเพราะว่าในช่วงปีหกสิบนะครับเพราะว่าในฐานะนี้นะครับเพราะว่าแต่แต่ผมลืมเอาแล็ปท็อปมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งงานให้นะครับอ่า ในเชิงของวันวันพ่อแห่งชาตินะครับแต่ทีนี้ ก็ว่าใน ก็ราชพิธีอะไรก็ได้ก็ว่า ผมไม่ใช่นะครับแต่เพราะว่าวันพ่อแห่งชาติก็ขอกราบตอนเช้าเลยหรือตอนเย็นที่หลังอะไรก็ได้นะครับผม แต่อาจจะรู้ว่าก็ว่าต้องต้องสีสีเหลืองก็คือวันพ่อนะครับเพราะว่าแต่วันแม่ผมกราบ กราบแม่ผมแล้วนะครับแต่เพราะว่า เพราะว่าในช่วงสิงหาวันแม่ครับเพราะว่าแต่ แต่ แต่กลับพ่อไว้เลยนะครับเพราะว่าผมถ่ายตอนดึกๆในวันอาทิตย์นะครับ เพราะว่าเผื่อจะพ่อผมไม่มาแต่ว่าพ่อผมทำงานอยู่นะครับเอ่อพ่อ พ่อผมก็รู้วิธีว่า ว่าควรจะทำแบบไหนนะครับ เพราะว่าอาจจะอาจจะกราบพ่อเพราะว่าผมรักพ่อเลยนะครับอ่า ทีนี้เพราะว่าแต่สมมุติ ว่าคือวันพ่อแห่งชาตินะครับก็ว่าวันที่ห้าธันวาของทุกปีนะครับอ่าอ่าเดี๋ยวผมไปส่งรูปให้นะครับอ่าเดี๋ยวผมกำลังกำลังอัพอัพในรูปนะครับอ่าโอเคนะครับก็จบคลิปแล้วสำหรับคุณผู้ชมนะครับขอตัวลาก่อนนะครับ